ย
สวัสดีครับผมสามต่อ ส.บูรณ์ชัยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บูรณ์ชัยครับ
อยู่ที่จังหวัด
ลำปางครับ
อยู่ที่เดิม
ครับ
และอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ซ้อมแล้วมั้ง
น้องในค่ายครับ
เพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายเชิญเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
18กับ19ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
52ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เราต้องมาเจอสี่พลัง เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
เข้า
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์ครับ
เหมือนต่อยตามสไตล์ก่อน มีอะไรจะแก้ไขวุฒิเบอร์ทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นต่อยกับ
เสื้อบอลครับ
เป็นไงบ้าง
คะแนนนอกครับ
ชนะน็อกมา
ครับ
เวทเท่าไหร่
109
109วันนี้ต่อย108เนาะ เมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไง
ขาดครับ
มาขาดเลยมาสบาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไง
ก็80 90
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
50 กว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
ลำปางครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับปีนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ